สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาให้อาหารเต่าน้องซูคาต้ากันนะครับโดยวันนี้นะครับผมจะไม่ได้ให้อาหารเม็ดนะครับแต่จะให้เป็นหญ้านะครับอันนี้ก็สับให้มันเล็กลงนะครับมันจะได้กินง่ายๆนะครับสับเป็นฝอยๆเลยนะครับสำหรับไซส์นี้เขาก็กินได้อยู่แล้วปกตินะครับอันนี้ถือว่าอร่อยของเขาเลยล่ะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าอาหารไม่ได้เป็นอาหารเม็ดผมจะให้หญ้านะครับผมไม่ค่อยให้ผักอะครับนะเพราะว่าตามธรรมชาติเขาจะกินหญ้าอะไรเงี้ยผมก็ให้หญ้านะครับ ถามว่าเขากินดีไหมก็กินดีนะครับ จริงๆเขาชอบอยู่แล้วแหละเพราะว่าผมเอาเขาไปปล่อยให้เขาเดินเล่นตามสนามหญ้าบ่อยนะครับแล้วเขาจะกินเก่งนะครับอันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับผมก็ให้เท่ากันนะครับ แต่ไซส์เล็กจะกินได้น้อยกว่านะครับไซส์เล็กจะเน้นอาหารเม็ดนะครับผมไม่ค่อยได้ให้หญ้าไซส์เล็กสักเท่าไหร่นะครับ ก็กินกันนี่ครับเงีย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 บเดี๋ยวก็หมดครับไม่นานครับถ้าหมดแล้วบางทีบ่ายๆหมดอะไรเงี้ยผมจะเติมให้อีกนะครับนะเขาจะได้กินกันแบบอิ่มๆไปเลยนะครับ ช่วงอาหารเม็ดไม่มี